อืม อ้าวโรพอดีมาพอดีเลย ไปต่างต่างล่างเลยไปต่างล่างเลยครับ อ่ะ โอ้ มานัดด้วยพอดีเลยมาได้เวลาพอดีเลยว่าไปเอ็ดวะ เออ เออเก้าอี้เก้าอี้ไปไปเสริมกำลัง รถอาจารย์จอดไกลเลยไงจริงแล้วโค้งท้ายใส่รถเลยคิง ต้นไปแต่ผม ไปทับมาแกนี่จนหน้าบ้านนี่ไปแป๊บเดียวไม่ใช่ไม่ใช่เก้ก้าทีไปนะเออเดี๋ยวจะท้ายโค้ง
ก็รถประจำวันนี้
นี่กด
ก็รถประจำวัน
นี่โทษจนนี้ก็ได้ไปตัวอาจารย์ท้ายเดี๋ยวท้ายโค้ง แต่จอดไกลเลยไม่ได้ท้ายโค้งโค้งเต็มมา เดี๋ยวเทไปเลยเอาพื้นเอาพื้นมันนะ เดี๋ยวแกไปเก็บในวัดเนี่ยเพราะว่ามันมันเข่งมันไม่พอ นั่นจะที่ตักบาตรกันตน หน้าหน้าตาไม่น่าตักบาตรวะ แหมกินตักบาตรกับเมียขึ้นมาวันนี้นะ
นี่ว่าผมเมียไปบ้าน
เออ ดูแบบบ้านเลยบ้านดูเขาแถวอยู่ดู นั่นยกโค้งแป๊บเดียวมันไม่ทันหอบตีมาแล้ว
อยู่รถมารับกล้อง
อืม
ชี้ไม่ตื่น เอามาได้หรอ